สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเราทำกินเอง by เจเจแมวค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้แมวมาทำกาแฟนะคะ กาแฟทานเองนะคะ เป็นกาแฟเกาหลีนะคะ ที่เขาฮิตกันไปแล้วล่ะ เขาเลิกฮิตกันไปแล้วล่ะ แมวทำไปหลายรอบแล้ว แต่แมวไม่เคยอัดคลิปเลย รอบนี้มันก็จะมาอัดคลิปให้ดูนะ แล้วก็พอดีว่าอยากจะทานด้วยนะคะ บ่ายๆอย่างนี้แล้วอากาศร้อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านนะคะ เอ่อไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็เลยหากิจกรรมทำนะคะ ภายในบ้านนะคะ วันนี้เรามาทำกาแฟดาโกน่าเกาหลีกันนะคะ โอ้ยทำแล้วมันจะน่าทานขนาดไหนนะคะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็มีสามตัว มีกาแฟนะคะ มีกาแฟ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำอุ่น น้ำร้อนนะคะ ก็สัดส่วนก็เท่าๆกัน อย่างเช่น กาแฟสามช้อน น้ำตาลสามช้อน แล้วก็น้ำร้อนก็สามช้อนเหมือนกันนะคะอ๋อมีเสียงเรือด้วยนะคะ ที่บ้านอยู่ริมคลองนะคะอ่าโอเค เดี๋ยววันนี้แม่จะเริ่มทำเลยนะคะ เราก็เอากาแฟนะคะ ใส่เลยนะคะ สามช้อนนะคะ แม่จะทำสามช้อนนะคะ แต่ก็ได้เลยนะคะ ตามใจนะคะ น้ำตาล แม่ก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สามช้อนเหมือนกันนะ อืม ในสัดส่วนเท่าๆกันนะคะ สามช้อนนะคะแล้วก็น้ำร้อน สามช้อนนะคะ สามช้อน แค่นี้เองนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างที่เราต้องเตรียมก็คือนมนะคะ อ่า วันนี้แมวไม่ปั่นแล้วนะคะ ไม่เอามือปั่นแล้วนะ แล้วก็จะใช้ <laughs> เครื่องช่วยนะคะ ตัวช่วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะ ก็ปั่นเลย ปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ปั่นให้เขาขึ้นอย่างนี้เลยนะคะสีสวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยค่ะ จนขึ้นแบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหม น่าทานมากเลย ให้เป็นครีมแบบนี้เลยนะคะ ให้เป็นครีม อ่า ให้เขาเนียนเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ตามความชอบของแต่ละคน ให้เป็นครีม เขาออกเป็นครีมนะ อ่า เห็นไหม อ่า นี่นะคะเร็วมากเลย ตอนที่ใช้ตะ อ่า ตะกร้อมือค่ะ ก็เมื่อยพอสมควรเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็สบายหน่อย เนียนแล้วนะคะทุกคน
ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้
แล้วก็ไปเตรียมในส่วนของนมสดนะคะ นมสดที่เราจะต้องเตรียมนะคะ รอสักครู่ อันนี้นะคะ อันนี้แมวเตรียมน้ำแข็งมาแล้วนะคะ แล้วก็แก้วนะคะสำหรับการ ใส่น้ำแข็งไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะนมสดนี่เราก็แช่เย็นอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เทไปเลยนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคนเฮ้ย น่าทานมากๆเลยทุกคนเห็นไหม แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ มีวัตถุดิบแค่สามอย่างเองนะคะ กาแฟก็ หาเอาในบ้านเลยนะคะ เวลาเราทานนะคะ นี่ค่ะก็จะแยกชั้น texture เวลาเราทานนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน สีสันน่ารับประทานมากๆเลย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ คนให้เขาเข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ อ๋อ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ ให้ช่องของแมวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ